เซียนจินแม้อิทธิฤทธิ์ท่านแกร่งกล้าแต่แบบนี้ก็สิ้นเปลืองเกิน
ข้ารู้ขอบเขตตัวเอง เจ้าไปเถอะ ไม่ต้องมาเฝ้าข้า
เซียนจิน ข้าไม่เข้าใจยาเสินจือนี้บำเพ็ญเพื่อผู้ใดกัน มันคือยาอะไรขอรับท่านถึงต้องมาเปลืองแรงเช่นนี้
ที่เขาเฝ้าใช่ยาที่ไหน ที่เขาเฝ้าเนี่ย คือความจริงใจของเขา
จริงใจอย่างนั้นเหรอขอรับ
เด็กอายุไม่ถึงพันอย่าถามเรื่องไม่ควรเลยนะ
เซียนจินอย่ามัวแต่เฝ้าเลยขอรับ หรือไม่ให้ข้าเฝ้าแทนไหมวางใจได้ข้าไม่ทำให้เสียการแน่
นี่ เสี่ยวจิงชวนเขาว่าเซนจุนของเจ้ายากจะกลับแดนสวรรค์ไปหาที่จิบชากันดีหรือไม่ เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่อี้จริงเนี่ยช่วงนี้มีอะไรสนุกบ้าง
แต่ว่า
ไปเถอะนะ
เอ้ยหลงห้าเซียนจินปล่อยข้าก่อนข้าต้องเฝ้าเซียนจินคือ
เมื่อ500 ปีก่อน
ฟื้นแล้วงั้นเหรอ อย่าเพิ่งลุก ท่านบาดเจ็บสาหัสอย่าเพิ่งขยับ เสียดายที่ข้าอ่อนแอ ทำได้เพียงช่วยห้ามเลือด
ขอบคุณเทพธิดา ขออภัย
อันที่จริงข้าไม่ใช่เทพธิดาหรอกข้าเพิ่งจะมีรูปร่าง แม้แต่ชื่อก็ยังไม่มี ท่านมีชื่อหรือไม่
ไม่รู้จักข้าเหรอ
นอกจากอาจารย์แล้วข้าไม่รู้จักใครเลยและไม่มีเพื่อนด้วย ฉังเหิงเซียนจินข้าต้องสอบผ่านให้ได้ข้าต้องเข้าวังหยงเฉวียนให้ได้